ตามหน้าป้ายแจ้ง100 PCS ค่ะพี่
รายการนี้สิงโตใหญ่เบอร์2นะลูกค้า พร้อมยังพร้อมยัง
อาจจะนานๆมาไลฟ์ต้องขออภัยนะคะ นานๆถึงจะมาไลฟ์ต้องขออภัยจริงๆ
สิงโตใหญ่
ตัวนี้ตามหน้าป้ายแจ้ง100 PCS เลย สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะขออภัยจริงๆนะคะ ไม่ค่อยได้มาเปิดไลฟ์นะคะ
มาเป็นแพ็ค
ใครสนใจกระสอบนี้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นรหัส CF ให้ส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่แจ้งน้องแอดมินมาได้เลยนะคะหรือพิมพ์รหัส CF ผ่านทางบ้านฟ้าได้เลยนะพี่นะ
มันมีสองตัว
เราดูชั้นผ้ากันก่อนนะคะดูชั้นผ้ากันก่อนกางเกงยีนขายาวผู้ชายค่ะตกเฉลี่ยตัวละ63 บาทในกระสอบนะคะทางร้านขายยกกระสอบอย่างเดียวจะไม่ได้มีแบ่งขายนะคะรายการนี้ขายยกกระสอบอย่างเดียวเลยตามหน้าป้าย100 PCS เปิดบ่อยมากค่ะพี่หาสเวตเตอร์วันนี้ไม่ได้เปิดค่ะเปิดไปแล้วค่ะเมื่อวานเยอะมากเลยพี่นะคะดูทางบ้านฟ้าได้เลยนะคะคลิปยังลงเอาไว้อยู่ค่ะสเวตเตอร์เมื่อวานเราเปิดเป็นคลิปวิดีโอค่ะพี่ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไม่ได้ไลฟ์ค่ะพี่ ก็เปิดไปประมาณ 4-5 กระสอบค่ะพี่5กระสอบ5ป้าย5โลโก้เลยนะคะก็เริ่มลงอยู่ผ่านทางบ้านฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เข้าไปดูได้เลยนะคะใส่รหัส CF ไว้ให้แล้วอ่ะนี่เลยนะเรามาดูว่ากระสอบอันนี้นะคะจะออกแบรนด์อะไรยังไงบ้างค่ะ
ติ้งติ้งติ้ง
แก๊ป เอาไปเก็บนี่ลูกค้าตัวแรกแก๊ปนะลูกค้า กระบอกเล็กสวยๆ
CK
ดีอ่ะขอแบรนด์หน่อยขอแบรนด์หน่อย
คาวินคลาย
ขอแบรนด์หน่อย รายการนี้นะคะไซส์เขาจะค่อนข้างสวย ไซส์สวยกระบอกเล็ก ผ้ายืดแบรนด์เยอะ ตูดเป้าถือว่าเต็ม งานทรงกระบอกเล็กออกค่อนข้างเยอะค่ะรายการนี้
บอกเล็ก
กระบอกเล็กออกค่อนข้างเยอะอันนี้คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งโลโก้เลยนะที่เราเปิดค่อนข้างบ่อยเปิดบ่อยแล้วก็บ่อยมากๆจริงๆนะอันนี้แล้วก็มีลูกค้าเปิดให้รีดประจำเลยพี่รายการนี้นะคะ
เข้มเข้มไปเลย
นี่เป็นไงพี่ม
ไปดีด้วย
บอกเล็ก
ากๆ
โอ้โหเข้มมาก
นี่ก็เป็นดังเหมือนกันนะบอสบอสเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ BOSS ทักสีฟ้ามาได้เลยนะคะใครสนใจรายการไหนสเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์ hood รหัสไหนนะคะเมื่อวานเราเปิดไป5ไหมเมื่อวานเราเปิดไป5ป้ายไหม
ได้
5ป้ายเนาะ5ป้าย5โลโก้เลย5โรงงานเลยนะคะ
รัวๆไปเลย
รัวมากเลยเมื่อวานเราถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะไม่ได้เปิดไลฟ์เนาะเมื่อวานยุ่งนิดนึงค่ะพี่ต้องขออภัยแต่ว่าถึงแม้วันไหนที่เราจะไม่ได้มาเปิดไลฟ์นะคะแต่เราก็ถ่ายคลิปเปิดกระสอบให้พี่ๆได้ดูงานกันต่อเนื่องตลอดเวลาค่ะ
อเมริกันอีเกิล
นี่ แบรนด์ฉ่ำมากค่ะพี่ไม่ใช่ว่าแต่สเวตเตอร์นะ
นี่ไบเกอร์ไบเกอร์ไบเกอร์
กางเกงก็แบรนด์ฉ่ำจ้า นี่ดู
นำเหนือ
ไบ
นี่ซาร่าไหมอ่ะ
เกอร์ โอ้ซาร่าด้วย
โอ้
เป็นไงซาร่าไบเกอร์ลูกค้า
ซาร่าด้วย
ข้างหลังโคตรเท่
ใครสนใจกระสอบนี้เดี๋ยวขึ้นรหัส
สวยงาม
CF ให้นะคะส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะแจ้งพร้อมกันเลยรหัส CF สำหรับกระสอบใหม่ ลูกค้าคะรายการนี้นะคะ2 เดือนตู้มา1 ครั้งค่ะ มาไม่บ่อยพี่มาไม่บ่อยนะคะรายการนี้
อันนี้จะเป็น
ไซส์ดีด้วยนะลูกค้า
ไซส์เขาจะเป็นไซส์เอเชียทั่วไปนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยเขาจะมีแบบว่าไซส์ใหญ่ไซส์ over หรือเปล่าไม่มีค่ะพี่อันนี้นะคะเพราะว่าเราขายมานี่ โอ้นับตู้ไม่ถ้วนแล้วค่ะพี่เยอะมากค่ะแล้วก็ขายมาบ่อยมากเลยโอ้ อันนี้เขาไม่ผลิตแล้วเขาไม่ผลิตแล้ว
งานเฟรด
ปังมากปังมากฝนไม่ตกค่ะพี่แต่ว่าฟ้าร้อง
ยังมาไม่ถึง
น่าจะมาไม่ถึงแน่เลยสงสัยพี่น่าจะเริ่มจะพัดมาแล้วแหละ คิดว่าพี่น่าจะเริ่มพัดมาให้แล้วแหละ ฟ้าร้องมากเลยตอนนี้
เข้มๆเลย
นี่นะคะตกเฉลี่ยตัวละ63 บาทในกระสอบพี่รายการนี้ เอ้ย เมื่อวานเราเปิดเจอเมื่อวานเราเปิดกระสอบเชอรี่มีกระสอบหนึ่งพี่เฮ้ยสเวตเตอร์คอกลมมีกระสอบหนึ่งออกเชอรี่ ออกเชอรี่พี่ดำลงคลิปยัง
ลง
CK
หรือว่าลงที่ว่า
รูปลงใน
หรือว่าลง hood ที่ว่าเจอเป็นตัวที่ลิซ่าใส่ ที่ว่าเป็นเด็กอ่ะ
ลงรูปไปแล้วแต่คลิ
ที่เป็นเด็กอ่ะ
ปเต็ม ลง YouTube อยู่
รีวิวเราลงไปแล้วใครไป F ทันก็ไปพิมพ์ CF ได้เลยนะ รีวายตอนนี้มีราคาเบอร์2พี่
มีตัวที่ ลิซ่าใส่ด้วย
17,500 บาท
ไบเกอร์
อุ้ยไบเกอร์มาอีกแล้วไซส์ดีมากเลยนะพี่ดูได้เลยสำโรงชุ่มฉ่ำ
โอ้ยไบเกอร์นี้เด็ดมาก
ตรงนี้เอาพอประมาณก็ได้ <laughs> ไม่ต้องชุ่มฉ่ำ พอประมาณไม่ต้องชุ่มฉ่ำ
ไบเกอร์
ตัวนี้เด็ดอ่ะ เด็ดอ่ะตัวนี้เด็ดมากเลยอ่ะ นานเหมือนซาร่าเลยตัวนี้
ซาร่าแมน
ล็อก
ว่าแล้วซื้อหวยไม่ถูกแต่ทายกางเกงถูกเฉย
เหมือนจะเป็นล็อก
นี่ แบรนด์ปังๆไปเลยพี่แบรนด์ปังๆไปเลยแบรนด์ออกดีค่ะแบรนด์ออกดี
อันนี้
นี่
เฮ้ยแต่ว่าในนี้ Google Map มันเตือนแล้วนะคาดว่าฝนน่าจะตกในอีกไม่เกิน1 ชั่วโมง
มันมาแล้ว
พี่ปุ๊ฝากใส่หน่อยพี่อ๋อย เทน้ำให้ก่อน
นี่ทรงสวย
อุ้ย Jack and Jones Jack and Jones
ทำเหมือนจีสตาร์เลยนะ
เนาะสไตล์เหมือนแบบ G-Star
เหมือนมันเหรอ
ลูกนี้เรียกกระสอบอะไรตัวนี้เป็นกระสอบ men jeans ค่ะพี่ขายาวชายรวมแบรนด์ค่ะพี่ขายาวชายรวมแบรนด์
American Eagle
ขายาวชายรวมแบรนด์ตัวนี้หน้าป้ายแจ้ง100 PCS นะคะเป็นงานชาร์ป2นะคะหรือว่างานเบอร์2แต่พี่ดูเบอร์2ของเขาได้ ดูเบอร์2ของเขาได้
เข้มเข้ม
ตูดเป้าไม่มีเสียนะตัวนี้เราไม่ได้ว่าขายกระสอบนี้กระสอบแรกนะคะเราขายมาเยอะแล้วก็ขายมานานแล้วค่ะสำหรับรหัสนี้นะคะตู้นี้ป้ายนี้ขายมานานมากแล้วค่ะพี่คะ เปิดกันบ่อยมากค่ะพี่รายการนี้นะ โอ้ ป้ายสวย
ก็บอกเล็ก
นี่แฉ่มแฉ่มแฉ่ม แฉ่มมาก
นี่เข้มเข้ม
โอ้ยตัวไหนที่เอาไปแยกทำราคาได้ก็จัดเลยนะจัดได้เลยพี่ฟ้าเดี๋ยวหนูขึ้นราคาให้นะคะ
ใช้ดีด้วยตัวนี้
โอเนวี่ แบรนด์ช่ำๆ
มันมาเป็นมัดเลยนะลูกค้าเป็นปึ๊กเลย
นี่เลย ดีเซล
เขาจะพับมาเป็นแพ็คอันเนี้ยเขาพับมาเป็นแพ็คถือว่าพับมาค่อนข้างดีอันเนี้ย สิงโตไม่ว่าจะเป็นสิงโตใหญ่หรือสิงโตเล็กนะเขาจะพับมาดีมากเลยนะอันเนี้ย
ดีเซล
โอ้ ตัวไหนเป็นแบรนด์ก็ไปแยกเอาได้เลยนะคะ รายการนี้ค่าบริการในการรีดกระสอบละ 300
300 บาท
300 บาท
บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้รีดก็แจ้งได้เลยนะคะค่าบริการในการรีดกระสอบละ300 บาทจ้ะ
American Eagle นี่
สวย
ตรงตัวเลยตัวนี้ลูกค้า
โอ้แนว biker เนาะ Men Jeans นะคะตัวนี้ป้ายสิงโตใหญ่
รีวายซิกเนเจอร์ แบรนด์เริ่มแบรนด์เยอะ
แบรนด์มารัวแบรนด์มารัวแบรนด์เยอะ
เข้มเข้ม
แล้วก็แบรนด์ถือว่าออกดีค่ะเปิดบ่อยมากเลยพี่อันเนี้ยเปิดบ่อย
นี่มันเขาม้วนมาแล้วลูกค้า
เขาจะม้วนมาเป็นแพ็คอย่างดีเลยอันนี้คือถือว่าเป็นความใส่ใจของโรงงานอย่างหนึ่งนะเวลาที่แบบคัดแยกกางเกงแล้วม้วนหรือพับมาเป็นแพ็คแบบว่าไม่ยัดหรือไม่อัดมาอย่างเงี้ยจะได้ข้อดีตรงที่ว่า
ไบเกอร์
พวกกระดุมหรือพวก
วาวครบ
วาลคอมจ้ะ พวกซิปต่างๆมันจะไม่ค่อยเสีย แล้วก็ตัวผ้าด้วยจะยับน้อยมากค่ะคือถ้ายับก็แบบว่ายับน้อยมากอะ
โฮลิสเตอร์
แบรนด์ฉ่ำอีกแล้ว
บอกเล็ก
สวยงามอุ้ยฟ้าร้องแล้วอ่ะโอ้โหพี่แจ็คทักทีเดียว
ฮึมฮึมฮึม
มาทันทีเลยอ่ะ มาเลยมาเลย
แรงเลอร์
โอ้โห
เนี่ยตัวนี้เป็นงานป้ายใหญ่ค่ะพี่ ตามหน้าป้ายแจ้ง100 PCS นะคะเปิดกระสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นเลยนะคะ
โอ้คนสวย ได้ทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบเลยนะลูกค้า
งานเดิมๆ
ไซส์อยู่ราวๆประมาณ30 32 34 36นะลูกค้า
ใช่ใช่ไซส์สวยตัวนี้เปิดกี่รอบไซส์ก็จะออกประมาณนี้เลยนะไม่มีแบบว่าไซส์ใหญ่หรือ over นะคะแล้วก็ไม่มีไซส์กระโดดไซส์หนีนะเป็นไซส์ที่ สวย สวยทุกกระสอบสวยเหมือนกันหมดพี่ในแต่ละกระสอบไซส์จะออกประมาณนี้เลย
แรงเลอร์
Wrangler จ้ะ
โอเนวี่
แบรนด์เรื่อยๆอ่ะแบรนด์เรื่อยๆ แบรนด์เรื่อยๆ
เห็นตัวนี้
ร้อยเจ็ด
กระสอบใหม่มีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากรับกระสอบใหม่นะ ส่วนกระสอบลูกนี้ใครอยากจะรับนะคะลูกค้าพิมพ์รอเรือ
มาที่อีกตัว
89ได้เลย
ไบเกอร์
หนึ่ง
โอ้ ใครอยากจะรับกระสอบนี้พี่พิมพ์รอเรือ89ได้เลยส่วนกระสอบใหม่พิมพ์สอเสือ01ค่ะ
ไบเกอร์ตัวที่ 3แล้ว
แก๊ป
โอ้ยชุ่มฉ่ำอีกแล้วอ่ะ แบรนด์จะฉ่ำเหมือนฝนที่จะตกไปได้นะ <laughs> แบรนด์จะฉ่ำเหมือนฝนที่จะตกไม่ได้นะ
เนี่ยนะเคิร์กแลนด์น่ะ เข้มมากเลย มีเข้มอีกแล้ว
ใครอยากรับสอบใหม่หรือจะรับสอบนี้นะคะลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะคะ
นี่เกรดเกรด
กระสอบนี้นะคะรหัส CF
นี่เกรดอีกตัวหนึ่งนะครับ
เกรด
ส่วนมากแบรนด์ใช่ค่ะส่วนมากก็จะเป็นออกแบรนด์ค่ะพี่กระสอบรวมแบรนด์แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักดีทั่วไป นะคะรีวิวมีส่วนลดให้รับรีวิวพิมพ์รอเรือ89ค่ะ
โอ้โห
รอเรือ 89
ซาร่าก็บอกเล็ก
กระสอบใหม่พิมพ์สอเสือ01ค่ะ กลิ่นเหมือนกลิ่นรถอะ ใครสตาร์ทรถไว้
ซาร่าตัวด้วย CK
โอ้โหแบรนด์เยอะมากจ้า
CK
แบรนด์ดีมากเลย
โอเนวี่
ตูดเป้าเต็มทุกตัวนะคะตูดเป้าเต็มไม่มีตูดขาดหรือแบบว่าตัว
CK อีกหนึ่งตัว
คัดทิ้งอะไรพวกนี้นะคะตูดเป้าเต็มหมดขายได้หมดค่ะ ตัวนี้นะคะงานเปื้อนงานตำหนิถือว่าค่อนข้างน้อยมากพี่เมื่อเทียบกับ
CK
โอ้ CK
ราคา
รัวๆเลย
มารัวเลย
มารัวมากเลยแบรนด์คือเมื่อเทียบกับราคานะคะ งานเปื้อนงานตำหนิงานขาดถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะ ขายได้หมดเกือบทุกตัวเลยพี่ขายได้หมดนะคะเน้นโทนสีตัวไหนที่เป็นสีเข้มผ้าใหม่ผ้าสวยงานแบรนด์งานหัวพี่ก็คัดแยกทำราคาได้เลย
โอ้ดิเกอร์ นี่ CK อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยเห็นไหมคะคาวินคายมาอีกแล้ว CK ค่ะ ลูกค้าแยกทำราคาได้ เนาะแยกทำราคาได้
ต่อด้วย DY
โว้
ดีวายก็มา ก็บอกเล็กผ้ายืด
เคิร์กแลนด์
แบรนด์เยอะเนาะ
ๆแบรนด์ฉ่ำ
รอเรือ89สำหรับรหัส CF กระสอบนี้ รีวิวเหลือ รีวิวเรามีส่วนลดด้วยลูกค้าอันเนี้ยรีวิวมีส่วนลด
บานาน่า ไซส์ดีมากนะครับกระบอกเล็กเนี่ยได้เยอะเลย
ใครจะรับกระสอบนี้พี่แจ้งมาได้เลยนะ
รายการนี้เป็นป้ายสิงโตใหญ่นะลูกค้า
กระสอบใหม่พิมพ์สอเสือ01จ้ะ
นี่นะลูกค้ารายการนี้สิงโตใหญ่เบอร์2นะลูกค้า รับกระสอบนี้พิมพ์ทับมาได้เด้อ
ต่อไปอีกอันนึงเป็นป้ายอะไร
ป้ายทานตะวัน
ทานตะวันค่ะ ต่อไปเป็นป้ายทานตะวันค่ะ
โอ้กระสอบยาว
ก็จะเป็น Men Jeans เบอร์2เหมือนกันพี่เป็นงานเกรดเดียวกันต่างกัน